มาครับ ปลามิ่นเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ อยู่สูงนะครับ แล้วก็แต่ขึ้นง่ายครับ น่าจะเอาง่ายอยู่ รุ่นดำๆ บนครับ นี่ครับ บ่ฮู้มีไข่ก่อ แต่หัวน้ำอุ้มๆ นะครับ หัวน้ำใหญ่หางแบนๆ แล้วครับ น่าจะมีแล้วครับ นี่ครับ ไปครับ ขอเตรียมตัวนะครับ ไปครับ ลุยกันเลยครับ มิ่น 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 น้องมิ่น อยู่สูงจะได้ โอ้ ก่ำลังมาอยู่ใหม่ครับ ก่ำลังขาวๆ เลย ขึ้นไปผ่อกั๋น จะเอาได้ก่อ โอ้ เอาได้แล้วครับ นี่ หางขาวแต๊ครับ โอ้ ดู ตังข้างขาวนะครับ ขอบข้างขาวนะครับ หางก็ขาวอยู่ครับ น่าจะตัดก็ได้ครับ บ่หันมันเนาะ ไป จะตัดจะได้ เอ้า เอาดู แล้วให้ก้า ใครจะเปาะวะ ไฟก็จะดับนะครับ มดก็ครบนะครับ เก็บไปเก็บเหงา มดอุ่นนี่ก่อน ต๋ามไฟกั๋นเนาะ โอ้ย ตัดบ่ถึงครับ โอ้ หมด เดี๋ยวมาผ่อกั๋นเอาเนาะ ว่าจะตัดได้บ่ได้ โอ้ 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 ดึงออกมา เป๋นจะใดเอา ได้บ่ได้เต๊อะ ได้บ่ได้เต๊อะ เออ ยังบ่ได้เต๊อะครับ โอ้ ได้แล้วครับ อิดแก่นี่ ฮังนี่ หัวน้ำแตกให้ละ หัวน้ำกระจายเลยนะครับ ขอยืนดีๆ ครับ เซาะหาตี้ยืนดีๆ กั๋น น้ำ โอ้ น้ำก้องเสื้อครับ นี่นะครับ ผ่อกั๋นครับ เป๋นจะใดครับ โอ้ ตะก๋างหางให้ละ ไปครับ ลงกั๋นเลยครับ